สวัสดีนะคะ อีกคลิปหนึ่งค่ะ ตอนนี้กำลังล้างพื้นแล้วนะคะกำลังไล่น้ำเดี๋ยวป้าลุงจะช่วยกันไล่น้ำออกก็จะเสร็จสำหรับ ล้างศาลานะคะ อันนี้คือศาลาอเนกประสงค์นะคะ ร้องรำทำเพลงได้ ฟังเพลงได้กินข้าวที่นี่ได้นะคะ เฮฮาปาร์ตี้จัดงานปาร์ตี้เล็กๆได้นะคะ
เห็นอะไรออกมาถึง อะไรมาอะไรมา
คุณลุงต้องมากวาดไปพร้อมกันนะ
กวดไปแล้วมาหอดจนหอดปีนะ
นี่ตัวนี้ยังไม่ออกเลยสนิม ทำไม่หมด แป๊บนึงแป๊บนึง ออกอยู่แต่ว่ามันทำไม่ถูกมันคาบฟอง แล้วก็พูดนี่ติดฟองมันมองไม่เห็น แต่ว่าก็ติดแน่นจริงๆ อาจจะเคยถูแล้วล่ะแต่มันไม่ออก โอ้โหนี่แหละความเสียหายของพื้น ถ้าเราไม่ระวังดีๆปุ๊บ อ่ะ เอาเท่าที่ทำได้เนาะเพราะว่ามันไม่ออกมันเกาะติดแน่นจังเลย เล็บของดิฉันขูดหมดละ <laughs> เนี่ย ใช้เตาใช้ขูดสีออกจากพื้น โอ้ยังเหลือเยอะเลยเดี๋ยวเราค่อยมาขูดอีก
พอแล้วพอแล้วออกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมาขูดแล้วก็กวาดเอานะมันโอ้โหนี่สนิมเห็นไหม ต้องมาค่อยๆ ทำออกอีกเหลือเยอะเลย
น้ำไหลออกไปแล้ว
กวาดออกไปไม่มี
ปวดแล้ว
ยังไม่หมด
เดี๋ยวจะน้ำมันนะ
ฟองยังเยอะเลย ยังมี ยังมีฟองฟอดเลย มีฟองฟอดเลย ไล่แล้วก็ต้องใช้ไม้กวาดไล่ช่วยด้วย กระท่อมชมจันทร์ สวรรค์ของคนอาศัย ทุกคนสุขใจ อยู่ใน กระท่อมแห่งฝันที่สะอาดเป็น ที่สะอาดแป้น อ่ะคุณลุงทางนี้ เอาอันนั้นเจ้ามา เห็ดลงไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวทำทีหลังมันก็จะกระเด็นขึ้นมาอีก แปรงจ้าแปรง เอาแปรงมาแปรงลงไปด้วยกันโลด จะได้เสร็จไปพร้อมกันบริบทบริเวณของมัน
นะเอาน้ำมาให้แน่มาเฮ็ดเป็น
ได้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 ไล่อีกสักรอบนึงก่อน เดี๋ยวไล่อีกรอบนึง ท้ายก่อน มันมีฟอง นะ นี่อ่ะ เนี่ยน้ำที่มันไหลลงไปก็คงพอที่จะไอ้นั่นอยู่ เสร็จแล้วสำหรับข้างบนนี้เรียบร้อยแล้วก็จะทำ ตาม ที่เป็นปูนเนาะ คือกำลังเคลียร์ที่ปูนออก จะได้ไล่ เอ่อล้างให้ถูแต่ละทีนี้ <laughs> หันใจว่าทั่วสอนเลยพี่น้อง ต้องใช้พลังงานเยอะต้องใช้ข้อเยอะเหมือนกัน ข้อมือในการกดนะคะ แต่มันก็ดีอยู่ถ้าถ้ากำลังเราถึงนะคะถ้าพลังเราถึงเนี่ยดีดีมันก็ออกดีอยู่นะ เอาออกสักหน่อยมันจะได้ ไม่ลื่นหกล้มเวลาที่ มันเปียกน้ำนะเปียกฝนอะไรอย่างเงี้ย ทำออกหน่อยก็ดี ได้ได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วยเพราะว่าน้ำที่เราใช้ล้างพื้นลงไปเนี่ยคุณลุงมาเอามุมนี้ก่อนค่ะฮะ
แย่เลย
เออเอาน้องแกะกลับคืน เดี๋ยวค่อยมาล้างน้องแกะทีหลังแล้วเราก็จะ ทาสีให้น้องใหม่นะคะถ้ามีเวลา อืมถ้าพอมีเวลา เอาน้องออกจากข้างนี่สิคุณลุง
ว่านะว่า
เอาออกจากข้างหน่อยกันสิ จะล้างลงไป
ล่างอะไรนั่นประตูไปนี่ล่างไปนี่
ปล่อยลงมาประตุนนั่นเลยสิ
น้ำใส่น้ำ ถูเลย
นะส่วนไอ้คือตรงนี่ออกไปนั่นเลย เอาแกะ
มันจะทางนี้ไปทางนี้
เฮ้ยมันเป็นแบบ
นับขึ้นไปทางนี้นะ เราไปทางนี้ไปทางนี้ มันจะพอแล้ว มากี่วัน
กำลังไล่ลงไป
พอแล้ว
กวนเอาน้ำในที่แต่มันลงข้างไหนนี่
แล้วลงมาลงมาพอแล้วพอแล้วมันจะพอ
ทีนี้ก็ไล่ไปเลย ไล่รอบไปเลย
อ่าโอเค
ตอนนี้เราก็ ทำความสะอาดบริเวณแล้วก็จะถูตามถนนเล็กถนนน้อยซอยน้อยของป้าต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ